บทที่ 4 งานที่ 10 การกัดหยาบและกัดละเอียดในหลุมรูปสามเหลี่ยม ไปที่แท็บเมนู Toolpath เลือกคำสั่งในการกัดหลุมไปที่คำสั่ง Pocket ทำการเลือก Chaining แบบ Solid เลือกผิวของหลุมทั้งสองหลุมคลิกโอเค ทำการเลือก Tool ในที่นี้จะทำการใช้ tool เป็น End Mill ทำการสร้าง tool คลิก Create Tool เลือก Flat End Mill Diameter 8 มิล คลิก Next คลิก Finish รายละเอียดจะกล่าวใน Classroom ถัดมาเลือก Cut Parameter ทำการเลือกแบบ Pocket Type แบบ Standard ทำการใส่ค่า Stock to Leave เป็น 0 ทั้ง 2 ค่า ใช้ Cutting Method แบบ Parallel Spiral Clean Corner เลือกฟังก์ชันแบบ Spiral Inside to Outside ถัดมาเลือก Depth Cut ครั้งละ 1 มิล ถัดมาเลือก Linking Parameter ในที่นี้เราจะ Depth ที่ Increment 0 Top of Stock เท่ากับ 0 ถัดมาเลือก Plane Top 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 เสร็จแล้วเลือก Coolant On Apply โอเค โปรแกรมจะทำการสร้าง Toolpath โปรแกรมจะทำการสร้าง Toolpath ในการกัดหลุม ถัดมาปรับเปลี่ยน Toolpath ไปที่ Parameter เพื่อปรับเรื่องของ Top Toolpath ไปที่ Linking Parameter คลิกไปที่ Top of Stock สังเกตว่า Toolpath ตัวนี้จะกัดรอยอากาศอยู่ เราทำการคลิกเลือกตำแหน่งผิวสูงสุดของหลุมนี้ที่จะกัด คลิกโอเค ถัดมา Regenerate สังเกตว่า Toolpath เขาจะลงไปด้านล่าง ทำการเซฟ